ម្សិលមិញអត់បានសែនឲ្យ និយាយពីលងនោះលង អ្នកភូមិគ្មានបានដេកបានពួនទេ វាខឹងនោះ វាទៅអត់បានវិចយកដីខ្មែរទៅតាមហើយ ខឹងលងនោះលង។ ឥឡូវនេះដាក់សំណែនឲ្យកុំឲ្យមកលងចឹងទៀត ឲ្យអ្នកភូមិបានដេកបានពួនពេញភ្នែកណា។ ឥឡូវនេះសំណែនបានរៀបចំរួចរាល់ហើយ សែនជូនទៅខ្មោចអាចចំកាន់ផ្លាំងខ្មោចថៃអានេះ ឲ្យហែងទូរែកយកទៅឲ្យផុតផុតដល់ឋាននរកទៅ មិនបាច់ងាកក្រោយឲ្យពទេ។ ខ្មែរសុំតែសុខ សុំតែសប្បាយ សុំតែសុខសន្តិភាពទេណា។ ចឹងហើយឲ្យឯងទៅឲ្យផុតផុត កុំងាកក្រោយមកលងឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានដេកបានពួនចឹងទៀតណា។ ហើយកើតជាតិក្រោយជាតិណាណាក៏ដោយ សូមកុំឲ្យដើរដណ្ដើមទឹកដីគេដូចជាតិនេះទៀត។ 1 2 3 ឈីក 1 2 3 ឈីក 1 2 3 ឈីក សាធុ។ លងទៀតអត់យប់ហ្នឹង។
นี่แหละครับทุกคน สาวเขมรเล่นของสาปแช่งคนไทยนะครับ สาปแช่งพี่กันจอมพลังเนาะ การที่เขาไปปกป้องแผ่นดินไทย ปกป้องอธิปไตยของไทย คนเขมรไม่พอใจ คนเขมรถึงขั้นออกมาถือพริกถือเกลือ จุดธูปสาปแช่งนะครับ ให้ครอบครัวของพี่กันจอมพลังเนี่ยมีอันเป็นไป ขอให้เวรกรรมนะครับตามสนอง โอ้โห ดูพฤติกรรมของสาวเขมรคนนี้ครับ หน้าตาสวยนะครับ แต่ว่าพฤติกรรมต่ำมากนะครับ <coughs> มาสาปแช่งคนอื่น สาปแช่งประเทศอื่นนะครับ รู้ไหมว่าการที่สาปแช่งคนอื่นนี่มันจะย้อนเข้ามาหาตัวเองนะครับ ของเขมร กรรมของเขมรมันไม่สามารถที่จะข้ามมาประเทศไทยได้หรอกนะ เพราะว่าประเทศไทยนี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีพ่อหลวงคุ้มครองนะครับนะ คือบรรพบุรุษของไทยนี่คุ้มครองประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ลูกหลานของคนไทย ประชาชนคนไทยนะครับ ของเขมรทำอะไรคนไทยไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ยคุ้มครองคนไทยนะครับ ดีไม่ดีของมันจะย้อนเข้าตัวสาวเขมรคนนี้แน่นอนท่านผู้ชมนะ บ่าวกีตาร์ได้ไปดูไอ้เฟซบุ๊กของนางมานะครับ หลังจากที่ทำของไสยศาสตร์นะครับ ใส่พี่กันจอมพลัง ไม่นานท่านผู้ชม ล่าสุดครับ ร้องโหยหวนนะครับ ของเข้าตัวเองแล้วมั้งน่ะท่านผู้ชมนะ นอนร้องห่มร้องไห้นะครับ ส่วนผัวก็มานอนปลอบข้างๆนะครับ เมียทรมานนะครับ อาการหนักครับตอนนี้นะครับ เล่นอะไรมาเล่นนะครับ เล่นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มาเล่นกับของไสยศาสตร์เนาะ ถ้าไม่เป็นมืออาชีพ ถ้าไม่เป็นหมอผีจริงๆ อย่าไปเล่นเนาะ เดี๋ยวมันจะย้อนเข้ามาหาตัวเอง สิ่งหนึ่งที่สาวเขมรยังไม่รู้คือเวรกรรมนะครับ แช่งผู้อื่น ให้โทษแก่ผู้อื่น ให้กรรมแก่ผู้อื่น รู้ไหมว่าเวรกรรมมันจะกินหัวเนาะ มันจะมาตามสนองตัวเอง นี่ไง ล่าสุดเป็นไง นอนร้องห่มร้องไห้นะครับ นะ เป็นไง ของเข้าตัวเองแล้วเป็นไงนะท่านผู้ชม บ่าวกีต้าร์จะเอาคลิปสาวเขมรเล่นของแล้วโดนของเข้าตัวเองครับนะ นอนร้องห่มร้องไห้นะครับนะ เพ้อเจ้อว่าผัวจะทิ้งเนาะ ผัวก็นอนขำอยู่เนาะท่านผู้ชม ผัวก็นั่งดูเมียอยู่ว่า เมียจะเป็นบ้าแล้ว ดูท่าๆ แล้วต้องส่งไปศรีธัญญาแน่นอนท่านผู้ชมนะ แต่ส่งไปไม่ได้แล้ว ต้องส่งโรงพยาบาลเวียดนามอย่างเดียวนะครับ มารับชมคลิปสาวเขมรคนนี้นะครับท่านผู้ชม
ម្សិលមិញអត់បានសែនឲ្យ និយាយពីលងនោះលង អ្នកភូមិគ្មានបានដេកបានពួនទេ វាខឹងនោះ វាទៅអត់បានវិចយកដីខ្មែរទៅតាមហើយ ខឹងលងនោះលង ឥឡូវនេះដាក់សំណែនឲ្យកុំឲ្យមកលងចឹងទៀត ឲ្យអ្នកភូមិបានដេកបានពួនពេញភ្នែកណា។ ឥឡូវនេះសំណែនបានរៀបចំរួចរាល់ហើយ សែនជូនទៅខ្មោចអាចចំកាន់ផ្លាំង ខ្មោចថៃអានេះ ឲ្យហែងទូរែកយកទៅឲ្យផុតផុតដល់ឋាននរកទៅ មិនបាច់ងាកក្រោយឲ្យពរទេ។ ខ្មែរសុំតែសុខ សុំតែសប្បាយ សុំតែសុខសន្តិភាពទេណា។ ចឹងហើយឲ្យឯងទៅឲ្យផុតផុត កុំងាកក្រោយមកលងឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានដេកបានពួនចឹងទៀតណា។ ហើយកើតជាតិក្រោយជាតិណាណាក៏ដោយ សូមកុំឲ្យដើរដណ្ដើមទឹកដីគេដូចជាតិនេះទៀត។ 1 2 3 ឈីក 1 2 3 ឈីក 1 2 3 ឈីក សាធុ។ លងទៀតអត់យប់ហ្នឹង
ចែកគ្នាអីថាយេនដាស្មើគ្នា យេនដាមិនស្មើគ្នាណា កើតកូនឯងបបាយខ្លួនឯង ចែកខ្លួនឯង មកមានចៅងឹង ចាំមកកើតហើយ បងឯងអ្នកមានទឹកដមហើយទៅ យើងមិនចែកគ្នាតាក់ពាក់កណ្ដាល
តែមិនធំ
ហើយបងឯងចេះតែនិយាយ អូយ បើចែកឈើបានចែក ចែកឈើបានបានហ្នឹង
ចែកបានហ្នឹងហើយ
តែស្មើគ្នាអី តែឯងសុទ្ធហ៎ ឈើយ៉ាងងាប់ហើយ
យកមកឲ្យឡើងសើចតែម្ដងនេះហ่ะ ឈឺដោះ ដោះឡើងខ្លាំងពេក ឈឺកូនមកមិនតាន់ កូនមុំច្រើនដែរតែវាអត់ស្រកអស់សបោទឹកដោះ
យប់ឡើងបាយដល់កូនបងឯងដេកហើយសំខាន់
ฝันนะ
นี่แหละครับทุกคน ทุกคนมีความคิดแบบไหนครับนะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกบ่าวกีตาร์หน่อยครับกับคนประเทศนี้ เอะอะก็เล่นของ เอะอะก็สาปแช่ง เอะอะก็บอกว่าเป็นเวรกรรมที่ทำไว้กับคนกัมพูชาทำไว้กับแผ่นดินเขมรเนาะ ทุกคนคิดว่าอย่างไงครับกับประเทศนี้ นะบ่าวกีตาร์ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งเลยแหละนะ ที่คนเขมรหมอผีเขมรเนาะ ที่เอารูปของแม่ทัพภาคที่ 2 แล้วก็รูปของ พ่อหลวง ร.10 นะครับ เอาไปทำไสยศาสตร์ เอาไปทำของนะครับ ถึงว่าแหละนะ คนเขมรถึงล่มจมนะครับ ตอนนี้คนเขมรป่วยเกือบครึ่งประเทศนะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร ประเทศไทยปิดด่าน ไม่สามารถมารักษาที่ประเทศไทยได้ นะครับ ไปรักษาที่เวียดนามก็ไม่ทันการนะครับนะ กว่าจะขับรถไปเวียดนาม กว่าจะไปถึงโรงพยาบาล ตุ๋ยก่อนพอดีท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้นอนป่วยเต็มโรงพยาบาลนะ ตามที่บ่าวกีตาร์เข้าไปดูนะครับ นี่แหละครับ สาวเขมรคนนี้ก็เหมือนกัน รายต่อไปท่านผู้ชมนะ รายต่อไป การที่มาสาปแช่งนะครับ มาบอกว่าเวรกรรมตามสนอง ประเทศไทยคนไทยเนี่ย เป็นไงครับ โดนเข้าตัวเองซะแล้วท่านผู้ชม บ่าวกีตาร์ไปเห็นแล้ว โอ้โห อยากสมน้ำหน้ามากนะครับ ไม่น่าสงสารครับ สมน้ำหน้า เล่นอะไรมาเล่นนะครับ เล่นอะไรไม่เล่น สุดท้ายกรรมมันย่อมเข้าไปหาตัวเองนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม พี่กันจอมพลังนะ บอกเลยนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เขาทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อแผ่นดิน เพื่อประชาชนไทยนะครับ บรรพบุรุษของคนไทยนะครับ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ย เขาคุ้มครองอยู่แล้ว ทำอะไรพี่กันไม่ได้หรอก ทำอะไรครอบครัวเขาไม่ได้หรอก นะครับ สุดท้ายแล้วกรรมมันก็ต้องย้อนกลับมาหาคนทำเนาะท่านผู้ชม นี่แหละครับ กรรมตามสนองแล้ว นอนอกนะ นอนร้องห่มร้องไห้โหยหวนนะครับ ทรมานนะ สมน้ำหน้านาง